ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ตรวจเยี่ยมจุดบริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น Booster Dose ในกลุ่มผู้นำศาสนาอิสลาม เพื่อเป็นตัวอย่างในการตระหนักและสร้างความมั่นใจต่อการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครับ นายวีระชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้นำในมัสยิดต่างๆในจังหวัดนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจและเชิญชวนให้พี่น้องชาวมุสลิมได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงและครอบคลุม ตามที่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีมัสยิดในความดูแลทั้งสิ้น 64 แห่ง โดยได้รับการแจ้งเครือข่ายนะครับคณะกรรมการมัสยิดเกี่ยวกับการได้รับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด-19 ของผู้นำมัสยิดจำนวน 434 คนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากการลงพื้นที่ครั้งนี้พบว่าส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่3นะครับแล้วก็ยังมีบางส่วนยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่1และเข็มที่2ตามแนวทางที่ทางราชการกำหนดไว้ซึ่งจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนที่สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วอาจทำให้ผู้นำมัสยิดเป็นผู้ใกล้ชิดกับกลุ่มคนในชุมชนที่มาปฏิบัติศาสนกิจอยู่เสมอนะครับเกิดความเสี่ยงสูงต่อการป่วยด้วยโรคดังกล่าวอันเนื่องมาจากระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่เพียงพอ ในการนี้นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างในการกระตุ้นเตือนให้เครือข่ายมีความตระหนักต่อการได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 นะครับจึงดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ผู้นำมัสยิดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยวัคซีนที่เหมาะสมในแต่ละบุคคลอย่างครอบคลุมครับ